สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาถ่ายคลิปส่งงาน เราจะมาถ่ายเกี่ยวกับดนตรีนะครับ เพราะว่าเราเป็นเอกดนตรี
งานวิชาอะไรครับงานวิชาอะไร
งานวิชาอะไรวะ
ความฉลาดรู้ทางดิจิตอล
ความฉลาดรู้ทางดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังการแนะนำตัวของแต่ละคนก่อนเลยนะครับ ไปครับ
สวัสดีครับ
มันคือกันเลย
ผมนายธัชพล สุวรรณมณีครับเลขที่10นะครับ
สวัสดีครับผมนายเมธัส ชัยกูลเลขที่15ครับ
สวัสดีครับนายณภัทร ใจสว่างเลขที่8นะครับเอกกีตาร์ครับผมเอกกีตาร์ครับ
เอกเบสครับ
เอกกองชุดครับผม
ผมนายสมาโรจน์ ตรีวงศ์เป็น ผู้ดำเนินรายการวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทายเพลงก็คือว่าพวกเราก็เป็นนักดนตรี ที่ฟังเพลงเยอะ นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เราจะฟังเพลงเยอะกันขนาดไหนนะครับกติกาของเราก็คือ ฟังเพลง แล้วใครรู้แล้วก็คือยกมือได้เลยครับ
ก็คือถ้าใครรู้ก่อนก็มึงยกมือแล้วมึงตอบ
ใช่ครับใช่ครับเอาใหม่พูดใหม่ครับ
คือถ้ายก ฟังปุ๊บแล้วรู้เพลงเขาก็ยกมือก่อนแล้วก็ตอบก่อนแล้วก็ถ้าถูกก็ชนะไปเลย
ใช่ครับ
ผิดก็มึงหมดสิทธิ์ในเพลงนั้น
มาครับเพลงแรกครับเรามาฟังกันเลยครับ3 2 1ไปหนึ่งนะคุณแบงค์
คือสั่งเขาอะ
คุณแบงค์ตอบว่าอะไรครับ
อยากเปลี่ยนใจเธอครับ
ของวงอะไรครับ
โลโซปกแดงครับ
โอ้โห
เล่นการหนึ่งตัว
แล้วมั้งไอ้เหี้ย
คือรู้อะครับคือเขารู้อะ อยากเปลี่ยนใจเธอนะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับโอ้โห ก็คือว่าเขาก็เป็นสายนี้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
นะครับบอกตรง
ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูรวบรวมคะแนน ตอนท้ายเกมกันเลยนะครับ
เอ้ยมึงรวบรวมกันเลย
มึงอย่างมาถ่ายข้อเดียวที่มึงเดียวกันเนี่ย
โคตรเดียวอ่ะ
ก็รวบรวมก่อนเลยเพลงที่สองนะครับ3 2 1
คือกูรู้แต่กูไม่จำ
คือ เขามาแล้วครับ
ไอ้ได้สองข้อนี้
คนที่ฆ่าฉันซื้อปูครับ
โอ้ยแต่ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ มีความรู้สึกยังไงครับ รู้สึกอย่างไร
คือในบิ๊กแอสผมครับ
นะ
อ๋อ
ครับ
รอครับรอโอเคครับเพลงต่อมาครับเตรียมตัวฟังให้ดีนะครับหูต้องไว
เนี่ย
3 2 1 โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วนะครับ
อยากขาดก่อนนี่เลย
มันชัดครับคือจากลายกลองที่มันแบบเร็วๆแบบนี้นะครับก็แน่ๆเลยครับเป็นวงร็อกครับ
คำตอบของคุณติมก็คือ
ยาพิษครับ
วงอะไรครับ
บอดี้สแลมครับผม
คุณติมตอบมาแล้วนะครับว่าวง ยาพิษเพลงบอดี้สแลม
แต่นี้ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ก็ได้ไปคุณติมก็ได้ไป1 คะแนนนะครับ เพลงต่อมา
ไม่ผมอ่อนก็ไว้ก่อน
อ๋อโอเคครับ
ที่จริงผมรู้หมด
เพลงนี้ครับเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว3 2 1โอ้โหเขามาแล้วครับ เขามาแล้วครับแค่นิดเดียวครับคุณว่าเพลงอะไรครับ
เออ เออ <laughs> ในส่วนลึกความทรงจำครับ
ของใครครับ
ของคณะขวัญใจแน่นอนอยู่แล้ว
ก็คือ
นะครับชื่อเพลงต้องถูกด้วยนะครับ
ในส่วนลึกความทรงจำ
โอเคอันนี้คือยืนยันคำตอบนะครับ
ยังคำตอบอยู่แล้วครับ
ในส่วนลึกความทรงจำเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมก็คือว่าคณะคนใจก็ต้องยกให้เขาครับ มา โอเคตอนนี้คุณต้าก็ได้เป็น1 คะแนนนะครับ
มือไม่คือหลังอย่างนี้ของผมหมดแล้ว
มา เพลงต่อไปนะครับ3 2 1 โอ้โหมาแล้วครับหน้าเหนือเลยนะครับผมบอกเลยว่าหน้าอย่างเหนือเอาผมขอคำตอบเลยดีกว่า
โบเฮเมียมโรส
อะไรนะ
เอาไหมครับ Bohemian Rhapsody ครับ ของวงควีนครับผม
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับ Bohemian Rhapsody นะครับ เป็นคำตอบที่ อะไรครับ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เตรียมได้ไปอีก1 คะแนนนะครับ โอเค ก็จะมีพวกเพลงไทยเพลงสากลปะปนกันไปเพลงต่อมานะครับเตรียมตัวฟังให้ดี3 2 1อ้าวผมลืมเปิดเสียงครับ โอเคครับ3 2 1โอ้ย เขามาแล้วนี่ขนาดเขาไม่ได้ยกมือแต่เขาก็รู้นะครับ
เพลงนี้คือตำนานเลยครับ
ชื่อเพลงว่า
Smells Like Teen Spirit ครับของไนวาน่าครับ
โอเคครับตอบมาเลยนะครับ คุณติม
งงไอสัตว์งง
คุณ
ก็ไม่ใช่รู้นี่คือได้ยินแต่ตอนนั้นเนี่ย
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับก็คือว่าจะไม่มีใครผิดเลยได้รู้สึกยังไงครับกับการเล่นครั้งนี้
ไม่คือผมอ่อนก็ให้ครับ
คือคุณต้าก็จะงงๆหน่อยครับเกมนี้
ต่อมาครับ3 2 1คุณเตรียมยกมืออีกแล้วนะครับ
คือให้กันเล่นเพื่อนเลย
ทำไมคุณแบงค์ไม่ยกครับ
อะไรนะครับ
หมากัดครับ
ของ
เอกชัยครับต้นฉบับ
โอเคครับตอบว่าหมากัดนะครับ ผมบอกว่า เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เท่านั้นแหละ
อะไรอ่ะ
ถูกต้องนะครับ
คือนำโด่ง
สองคนนี้ต้องเขาเรียกมี energy หน่อยนะครับ เพลงต่อไปครับเตรียมตัวครับ3 2 1
แล้วครับ
เข้ามาแล้ว คุณเป็นอะไรครับ
ไม่ครับผมรู้แต่ยกมือไม่ทัน
ก็คือนั่งเอ๋ยนะครับ หยอกครับหยอกหยอก
คุณต่อยกับผมไหม
เดี๋ยว
ไม่ อาจจะตอบผิดก็ได้เนาะ
อ่า
เอาคุณตอบว่าอะไรครับคุณแบงค์
วงนี้เขาเพิ่งจัดคอนเสิร์ตใหญ่ไปครับ
โอ้โห
โอ้ยตามความเลย
วงนี้เขาหลายแนวมากครับ ก็
คือว่าเพื่อนผมจี้ปากไม่อยู่เลยครับ
มึงต้องจอกแมนเลย
คุณต้องตอบแล้วครับคุณแบงค์
ลาตินแบบนี้ก็บังขายถั่วของ
ของใครครับ
ซันตาน่าครับ <laughs> หยอกหยอกครับแต่ต้นสมิธครับ
เล่นเลย
คุณแบงค์ตอบมาว่าเพลงบังขายถั่วไทเทอร์สมิธ
หัวตอนขึ้นไม่รู้
เพลงบังขายถั่วนะครับไทเทอร์สมิธเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับปรบมือครับปรบมือให้เพื่อนนะครับ คือถ้าคุณแบงค์ตอบถูกนี่ทุกคนต้องตบมือโอเคครับ เรามาฟังเพลงต่อไปเลย3 2 1
ไอ้เหี้ย
คือเข้ามาอีกแล้ว
กูไม่เคย
ทางนี้ วงนี้ ผมกินเรียบครับ
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
ตอบว่าเพลงอะไรครับ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กครับ
พูดให้ชัดครับ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กครับ ของ Big Ass นะครับ
โอเคครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ตัวไม่กระทิบผมบอก
นะ คุณต้องตั้งใจนะครับ
คือคุณใส่เพลงที่ผมฟังมากี่เพลงผมได้กัน
ไม่เกี่ยวครับมันไม่เกี่ยวกันครับคือ
คือคุณเป็นนักดนตรี คุณต้องหลากหลายครับ
คุณต้องรู้จักเก็บเพลงครับ โอเคนะครับ
ไอ้เหี้ยนะกูจะ
3 2 1 เขามาอีกแล้วครับ
ตัวกลางไหม
เขามาอีกแล้วนะครับ
เจ้า
เพลงอะไรครับ
เจ้าตากครับ ของคาราบาวครับ
โอเคครับยืนยันคำตอบไหมครับ
ครับผม
ถูกต้องนะครับ
คะแนนแล้วไหม
คือมาเหนือคุณต้าครับคุณไม่ทำอะไรเลยครับ
ตอนนี้เฉย
ขอให้ผมนำแบงก์ก็พอแล้วตอนนี้
อ๋อ พวกคุณต้องตั้งใจมากกว่านี้นะครับเพราะนี่คือรายการ
อะไรอะไร
โอเคครับเพลงต่อมาครับ3 2 1
นี่มันส่งกอมนะ
มาแล้วครับ คุณตอบว่าอะไรครับ
ยกมือมั่วหรือเปล่าครับ ยกมือมั่วหรือเปล่าครับ
เออ เออ
5
หากเราต้องจากกันจากกันด้วย
4 ชื่อเพลงครับ
เดี๋ยวไอ้ผมนึกชื่อเพลงสัก3 วิได้ไหม
เอา3 2
เจ้าสาวที่กลัวฝน
1ของศิลปินอะไรครับ ของศิลปินอะไรครับ
ฝ่าย
ผมไม่รู้ผมยอมแพ้เอาข้อนี้ให้คนอื่นตอบ
โอเคครับ ก็คือว่าคุณต้ายกมือมั่วยอมแพ้โดยแบบ
ก็ตอบไม่ได้
คือแบบยกมั่วครับ
เอาครึ่งคะแนนได้ไหมดูนะหากเราต้องจากกันจากกันด้วยได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่เพลงนี้ก็ได้ครับ
หากคนไหนที่เธอ ผมร้องเป็นนะ
เอา ฟังใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวให้ยกมือ
ก็คือผมยกมือไม่ได้แล้ว
นี่คือคุณต้าหมดสิทธิ์
เอ้ยอันนี้ดีกว่าคือคุณต้าหมดสิทธิ์แล้วอีกสองท่านอีกสองคนครับ
ก็คือกูร้องไปให้พวกมันเดี๋ยวฟังเนี่ย
คุณน้าห้ามพูดนะครับ
ไม่เคยยินวะ
คือนิดนึงนะเมื่อกี้
คือก็มาอะ
เพลงอะไรครับ
ข้ามคนข้าม
ขอบคุณแม่งมาตอบอ่ะคุณติมครับ
ว่าทางผ่านของบิ๊กแอสครับ
โอ้โหผมจะเฉลยนะครับเพลงนี้ก็คือ ด้วยรักและผูกพัน
เออ
ของเบิร์ดธงชัย
ไอ้
ด้วย
คือพวกคุณคิดไม่ถึงได้อย่างไร
เราจะเจ้าติดก้นกูมาจากไหน
เต๋อเรวัตมาจากไหน ฮะ ต่อมาครับเตรียมตัวฟังให้ดีนะครับ3 2 1เขามาแล้วครับ
ใจครับ
เดี๋ยวครับอะไรนะครับ
ย้ายป่าน้อง
คุณมั่นใจขนาดไหน
นี่โลกสวยงามมากมาย
คุณมั่นใจขนาดไหนครับ
คือร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
เซฟ เซฟปาขึ้นนี่
อ๋อ คุณได้ตอบมาว่าเพลงย้ายป่าของคณะขวัญใจนะครับเป็นคำตอบที่ เอาผมให้คุณเฉลยดีกว่าคำตอบที่อะไร
มันก็ถูกอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ น้อย คือคนนี้เขาก็เซฟป่าทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
อยู่แล้ววันนี้
เซฟออนไลน์
เหลืออีกไม่กี่เพลงแล้วนะครับเพลงต่อมาครับเตรียมตัวฟังให้ดีครับ3 2 1โอ้โห เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับ
คือโน่ตัวเลยอ่ะ
กูยก
เมื่อไหร่มึงยกเลยอ่ะ
ว้า ยกเลย
คุณตอบว่าอะไรครับคุณแบงค์
เสียงคอรัสอย่างนี้ก็
โอ้ย
คือแบบแน่นนะคอรัด
นาป๊อปครับอย่างนี้ ก็เพื่อเธอครับ
ของ
หินเหล็กไฟครับเอ้ย
ใช่หรือเปล่าครับใช่หรือเปล่าครับ
เอเดียเอ้ย
ถ้าผิดคือ
หินเหล็กไฟ
ใช่หรือเปล่าครับ
คุณนับสิครับถ้าผิดคือ
หินเหล็กไฟครับหินเหล็กไฟหินเหล็กไฟ
โอเคครับคุณใจเย็นครับนี่คุณแบงค์นะครับ
อีตอนอีกชื่อจะไม่ได้เลย
โอเคครับตอบว่าเพื่อเธอหินเหล็กไฟนะครับเป็นคำตอบที่
ถ้าวงผิดก็ผิดนะ
กูหล่อยกล้อเลยอ่ะเดี๋ยวแล้วพี่
ถูกต้องแล้วครับ โอ้โหคือเขา
ว่ายังความจำดีนะ
มาไวจริงนะครับ ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นจริงๆแบงค์เมทัศน์
เอาต่อเลยต่อเลย
โอเคครับ
ต่อครับต่อครับคลิปยาวเลยครับ
เพลงต่อมานะครับ3 2 1
อะไรอ่ะ เพลงอะไรล่ะ
อย่างนี้คือ
เอาตรงนี้เป็นท่อนอะไรดีกว่าตรงนี้เป็นท่อน
ใช้เทคนิคการสไลด์ครับ
โอ้โห
ตื้อตื้อ
อ๋อ
เพลงนี้มัน
อ๋อใส่ตัวรุ่นสไลด์
เอาคิดถึงรอครับของพี่เสกครับ ศิลปินเสกโลโซนะ
โอ้น่า
ไม่ใช่โลโซ
นี่
ไปอัดให้ก็
คือลึกจัดอะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้เลยก็คือมันก็ตอบถูกอะ ถูก คุณแบงค์ได้อีก1คะแนน
ไปครับ ไปต่อครับไปต่อได้ อะไรมา
โอเคครับข้อนี้นะครับฟังให้ดีนะครับ เป็นข้อสุดท้ายแล้ว3 2 1
ไอ้เหี้ยโอเคขึ้นมาก็รู้เลย
โอ้โหดูเขาเคมมึงอะเขาเคมมึงอะคือว่าเขาไม่ได้โยนแต่เขาเคมมึงอะ
ตอบผมตอบเลยนะ
เอาตอบเลยครับ
รักสลักอกครับคณะขวัญใจเช่นเคย
ทำไมนะแม่
รักสลักอก
ของ
กูเป้อะกูตอบไปกูไม่มีแบบลูก
คณะหวานใจนะครับ
ไอ้กี่เพลงดีกี่เลย
ตอบกูหินนะ
อันนี้คือเพลงสุดท้ายแล้วนะครับ
เร็วจังอย่างเงี้ย
โอเคครับรักสละอกคณะขวัญใจเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับโอ้โหคือคุณต้าก็คือจบเกมไป ด้วยความพ่ายแพ้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูรวบรวมคะแนนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาประกาศคะแนนเรียงลำดับนะครับประกาศจากอันดับต่ำต้อยที่สุดนะครับก็คือกากที่สุดอ่ะอันดับที่3ก็คือทำไปได้4คะแนนก็ผู้นั้นก็คือ คุณต้านะครับ
โอ้
ก็คือกากอ่ะเอ้ยไม่กากครับไม่กากไม่กากคนเราก็ฟังเพลงคนละแนวกันนะ
ไม่ผมยกมือไม่ทันมือชาวันนี้
อ๋อยกมือไม่ทันใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาประกาศอันดับที่1เลยนะครับคือ1กับ2ในห่างกันเพียง1คะแนนเท่านั้นครับอันดับที่1 6คะแนนอันดับที่2 5คะแนนนะครับและคนที่ได้ที่1ก็คือ คุณติมนะครับพวกคุณไม่ดีใจหน่อยครับ
คือเป็นเรื่องปกติ
โอ้โหเอาคุณพูดนิดนึงครับ
ก็ ครับ
นะครับ แล้วคุณรู้สึกยังไงครับที่คุณได้5 คะแนน
ไม่รู้สึกไงครับ
ไม่ได้รู้สึกอะไรก็คือว่าเก่งเก่งอยู่แล้วแล้วคุณไปไหน
ไม่ต้องมาตามผม
ผมขอถามความรู้สึกของคุณครับ
ฮะ
ขอถามความรู้สึกของคุณ
ไม่คือ
ที่คุณได้ที่สุดท้ายอ่ะ
อ่ะ <laughs> ผมบอกเลยผมมือยายยกมือขึ้นไม่ทัน
ใช่หรือเปล่า
มือข้างไหนช้าครับ
ข้างซ้ายขวา
อะไรนะครับ
ขวาครับ
แล้วข้างซ้ายครับ
ฮะ
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายก็ไม่ยกครับมือซ้ายก็ไม่จับมือขวาครับ
หรือว่าจะเล่นแบบข้างขวาชาข้างซ้ายกาแฟ โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้ก็คือคุณติมที่1แบงค์ที่2ต้าที่3นะครับก็ไม่เป็นไรแล้วต้านะไม่เป็นไร
อย่าย้ำอย่าย้ำเยอะอย่าย้ำ
เดี๋ยวต่อไปเราไปดูว่าทั้ง3คนนี้จะชื่นชอบวงดนตรี ว่าเขาจะชอบวงดนตรีไทยวงอะไรที่สุดเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ภาพโอเคครับ หินเหล็กไฟหรือโปเตโต้ครับ
หินเหล็กไฟครับ
หินเหล็กไฟหรือซิลลี่ฟูครับ
หินเหล็กไฟครับ
หินเหล็กไฟหรือโลโซครับ
หินเหล็กไฟแล้วกันครับ
หินเหล็กไฟหรือแท็กซี่ครับ
โอ้ หินเหล็กไฟครับ
หินเหล็กไฟหรือวงไฟครับ
ก็ยังหินเหล็กไฟครับ
หินเหล็กไฟหรือกระด้างขวัญใจครับ
คณะขวัญใจครับ
กระด้างขวัญใจหรือบอดี้สแลมครับ
บอดี้สแลมครับ
บอดี้สแลมหรือบิ๊กแอสครับ
อันนี้ง่ายเลยครับบิ๊กแอสครับผม
โอ้ย
อยากบอกว่ายังรักไม่อยากฟัง
ครับต่อมาคุณแบงค์นะครับได้อันดับ2ไปเดอะพากินสันหรือหินเหล็กไฟครับ
หินเหล็กไฟครับ
หินเหล็กไฟหรือว่าบอดี้สแลมครับ
หินเหล็กไฟครับ
หินเหล็กไฟหรือบิ๊กแอสครับ
ก็ยัง หินเหล็กไฟครับ
หินเหล็กไฟหรืออาร์เซนิวสันครับ
อัศนีครับ
อาร์เซนิวสันหรือคาราบาวครับ
อัศนีครับ
อาร์เซนิวสันหรือคณะขวัญใจครับ
อัศนีครับ
อาร์เซนิวสันหรือ ซิลลี่ฟูครับ
ซิลลี่ฟูครับ
ซิลลี่ฟูหรือแคลสครับ
ซิลลี่ฟู
ซิลลี่ฟูหรือบ๊อบมาร์ลีย์
มาเลย ซิลลี่ฟูครับ
วงกับศิลปินที่พี่ต้าชอบนะครับพาราดอกหรือพอสครับ
พอสครับผม
พอสหรือไมโครครับ
พอส
พอสหรือเจ้าบรรจบครับ
<laughs> พอสครับผม
พอสหรือคาราวานครับ
เอาพอสดีกว่าครับ
พอสหรือคาราบาวครับ
เอาพอสครับ
พอสหรือมนัสวีครับ
พอสครับ
พอสหรือ วัดเฟ้าครับ
วัดเฟ้าครับ
วัดเฟ้าหรือไววิทย์ครับ
วัดเฟ้าครับ
วัดเฟ้าหรือคณะขวัญใจครับ
คณะขวัญใจครับ มาฟังพิธีกรของเรานะครับผม พลพลหรือป้างนครินทร์ครับ
ป้านครินทร์ครับ
ป้างนครินทร์หรือว่าลาบานูนครับ
ป้านครินทร์ครับ
ป้างนครินทร์หรือว่าบอดี้สแลมครับผม
ป้านครินทร์ครับ
โอ้โห ป้างนครินทร์หรือว่าพอสครับผม
พอสครับ
พอสหรือว่าซิลลี่ฟูครับ
ซิลลี่ฟูครับ
ซิลลี่ฟูหรือว่าไววิทครับ
ไววิทครับ
ไววิทหรือว่าโลโซครับ
โลโซครับ
โลโซหรือคณะขวัญใจครับ
โลโซครับ
โอ้วาย
รักเธอหมดใจรู้